สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคาอีกเช่นเคยนะครับ ยังอยู่ที่ทับทันนะครับ นี่คือ ID Line นะครับ 0989880053 นะครับ ท่านที่ อยู่ในเขตอุทัยธานีนครสวรรค์นะครับ สนใจถ่ายคลิปนะครับ add ไลน์เข้ามาเลยครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาวันนี้จะเปิดตัวแม่นี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ช่วย แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อณค่ะ
อยู่หมู่
หมู่ 7 ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ครับ แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แม่ทุยค่ะ
แม่ทุยนะครับ
ค่ะ
แม่ทุยนี่สูงเท่าไหร่นะเมื่อกี้เราวัด
137ครับ
137นะครับ อยู่ในท้องมีไหม
ว่างครับ
ท้องว่างอยู่นะ
ครับ
แล้วลูกเขาเนี่ยอายุเท่าไหร่
เกิดสิงหา
เกิดสิงหาเนาะ
เข้าเดือนที่ 4 ค่ะ
กันยาตุลา น่าจะ4 เดือน
3-4 เดือนนะครับ
ครับ
แล้ว ให้ลูกประมาณกี่ตัวแล้วแม่ทุยเนี่ย
น่าจะได้ประมาณ3 ตัวครับ
ลูกประมาณ3 ตัวแล้วเนาะแต่ตัวนี้ไม่ใช่ลูกเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูลูกนะครับ ลูกอยู่ด้านหลัง ใช่ตัวเล็กนี่ไหม
ใช่ครับ นั่นแหละตัวกลางครับ
ตั้งชื่อให้ยังครับอย่างตัวเล็กอะ
สิงหาครับ
สิงหานะครับ
หามาเร็วมาลูกมา
คลอดเดือนสิงหานี่ครับ เป็นเพศ
ผู้ครับ
ผู้นะครับ
4 เดือน เป็นลูกของซุปเปอร์บิ๊กไอฟาร์มครับ
เป็นลูกของซุปเปอร์ใช่ไหม
ครับผม
มีหลอดมีใบใช่ไหมโอ้สุดยอดสุดยอด
มีบอร์ดมีใบครับ
นี่นะครับ ซุปเปอร์นะครับ
ครับ
บิ๊กไอฟาร์มควายไทยนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังก่อน มีหลอดนะครับ ชื่อแม่พันธุ์นะครับ ทุยนะครับ
ครับ แม่ทุยลูกชื่อสิงหา
นะครับ มีหลอดมีใบนะครับ นี่ก็เป็นลูกซุปเปอร์นะครับอ่ะ ตัวนี้นะครับ เป็นลูกของซุปเปอร์นะครับ เป็นเพศผู้ แม่ทุยเนี่ย กับลูกเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
165,000ครับ
165,000 ค่ะ
165,000นะครับท่านผู้ชมครับ เลี้ยงง่ายไหม
เลี้ยงง่ายเชื่องมากกินเก่ง เชื่องจริงๆ กินเก่งมากครับ ทั้งแม่ทั้งลูก เล็บดี เล็บดีมาก
อ่างลึกนะครับ แม่
อ่างลึก
อ่างลึกดี นี่ น้องสิงหานะครับ
เล่นกล้อง
ลูกชายซุปเปอร์นะครับ
เล่นกล้อง
แม่นี้ชื่ออะไรนั่น
แม่กำไรครับ
โอ้โหท้องกี่เดือนแล้วเนี่ย
น่าจะใกล้คลอดปีใหม่เนี่ยครับ
โอ้โหท้องแก่หรือปึ๊กเลยเนาะ
ครับ
<coughs> แม่ทุยนี่อยู่นี่มานานยังครับ
3 ปีแล้วครับ
3 ปีแล้ว ตั้งแต่ให้ลูกตัวแรกเลยใช่ไหม
ลูกตัวแรกติดมาครับ
อ๋อตัวลูกตัวแรกติดมาแล้วลูกเขาไปไหนครับขายแล้ว
ครับ ลูกปล่อยไปแล้วครับ
อ๋อ สูง137นะครับ อ่างดีมากเลย <coughs> ลูกตัวแรกเขาทุยไหม
ทุยครับ
แล้วลูกตัวที่สองล่ะ
ทุยครับ
แล้วลูกตัวนี้คิดว่ายังไงครับ
ตอนนี้ท้องว่างครับ
ไม่ลูกตัวเนี้ย
อ๋อ ลูกตัวนี้น่าจะทุยอะครับ มัน3-4 เดือนแล้วมันยังไม่ออกไอ้
เขา ยังไม่มีเลย
เหรอ
ลูกแก้วฟ้า2 เดือนยังออกแล้วครับ
เขาเกิดมา 2 เดือนเขายาวแล้วนี่จะ
อ๋อ นี่นะครับ
ครับ
4 เดือนไม่มีเขาเลย
ทุยครับทุยแน่นอน
ท่านผู้ชมครับ นี่คือ4 เดือนแล้วครับแต่ว่าเขายังไม่ เขาเห็นนิดนึงเนาะแต่ว่า ก็ไม่แน่นะครับอาจจะไม่ทุย หรืออาจจะทุยนะครับ
แต่แข้งขายาว
เพราะว่า แต่ลักษณะนี่ผมว่า ตัวใหญ่ครับเพราะว่าพ่อพันธุ์ใหญ่มากเลย นี่คือแม่ทุย
ครับ
แม่ทุยนี่ก็ ให้ลูกมาแล้ว3 ตัวเนาะ
ครับ น่าจะ 3
3 ตัวอยู่ในท้องยังว่างอยู่นะครับ
ตอนนี้ท้องว่างครับ
สูงประมาณ137เป็นลักษณะก็คือขนจะยาวนะครับแต่มีขนยาวอยู่ แข้งขาดีครับเล็บดี
สวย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  จับควายสวย มือดึงเดินหน้า
มันไม่ออกคือ
เออ เออ เดินหน่อย เออ สวยเชิด
กลัวคนแปลกหน้า
โอ้โหอ่างดีจริงเลยแม่ทุยเนี่ย
ยิ่งใกล้คลอดนี่ยิ่งย้อย เหมือนมันมีท้อง2 ตัวครับในท้อง
<laughs> ตะกอนี่เชื่องจริงๆเลย
เชื่องทุกตัวครับอยู่นี่
เดี๋ยวจะถ่ายท้ายหน่อย
เฮ้ย
อ๋อ100,000เท่าไหร่นะ
65,000ครับ
65,000นะครับท่านผู้ชมครับ แม่ทุยนะครับ แล้วก็ลูกน้องสิงหาเนี่ยอายุ3 ถึง 4 เดือน
ครับ
แล้วควายอยู่ที่นี่นะครับ ท้องทุกตัวเลยเนาะ
8แม่ ครับ
ท้องทุกตัวเลยครับ แล้วก็ผสมเทียมทั้งหมดเลย
ใช่ครับ เป็นส่วนมาก
แล้ว
เพราะเราไม่มีพ่อคุมฝูงค่ะ
ยัง อ๋อ แล้วยังมีน้องอะไรนะที่เกิดใหม่
น้องธันวาค่ะ
น้องธันวาครับ
น้องธันวาเนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับก็คือตัวนี้ ชื่อแม่ทุยนะครับ ให้ลูกมาแล้ว3 ตัวแล้วก็ ตอนนี้ท้องว่างอยู่แล้วก็น้องสิงหาก็4 เดือนแล้ว 165,000นะครับท่านผู้ชมครับ สนใจก็โทรมาที่เบอร์โทรศัพท์
0832131565 ค่ะ
ครับ
ค่ะเจนะค่ะ
เจนะนะครับ
และอีกเบอร์ครับ
และอีกเบอร์หนึ่ง
และอีกเบอร์หนึ่ง
064 00 0640063653ครับ
ครับ คุ
จิตครับ
ณกิตนะครับ
หนองแห้วครับ
พิกัดก็คือบ้าน
บ้านหนองแห้วครับ
หนองแห้ว
ตำบล
หนองกระทุ่มค่ะ
หนองกระทุ่มอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับผมนี่คือพิกัดนะครับ เอาละเดี๋ยวจะพาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ควายที่มี ลักษณะดีนะครับอย่างแม่นี่ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
ชื่อแม่กำไรครับ
แม่กำไลนะครับโอ้ท้อง
น่าจะคลอดไวๆเนี่ยครับ
ผสมอะไรเข้าไปครับ
อ๋อตอนนั้นผมได้มาผม ก็คือว่าเขาบอกว่าผสมตะวันฉายไว้แต่ไม่มีใบไม่มีหลอดให้มาคนแก่เลี้ยงอะครับ
อ๋อ อ๋อ ครับครับครับ สมตะวันฉายอ่ะ
ครับ
แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แม่ใบหยกครับ
ชื่อนี้ชื่อแม่ใบหยก
เป็นแม่ของใบเตยครับแม่ที่คลอดใหม่
อ๋อแม่นี้เป็นแม่ของใบเตยที่คลอด
คลอดลูกใหม่
ลูกไม่เป็นแม่ลูกอ่อนใหม่ๆนี่นะ
ใช่ครับ
โอ้โหในท้องมีพ่อไหนอยู่
แม่ใบหยกตอนนี้กำลังท้องของแก้วฟ้าจะคลอดปีใหม่เลยครับ
อ๋อจะคลอดปีใหม่คือแก้วฟ้าอยู่ในท้องนะครับ
ครับผมมีใบมีหลอดครบครับ
หยกไม่ได้มาลงมา
ใบหลอดครบ ของแก้วฟ้า
อืม ครับครับ โอ้โหแม่นี้
142ครับแม่นี้
สวยสวย
หยกหยก
นะครับอ่ะไปแล้วเดี๋ยวจะไม่หมดทุกตัว แม่นี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
แม่พลอยค่ะ
แม่นี้ชื่อแม่พลอยท้องอยู่ไหมครับ
แม่พลอยตอนนี้ถอดทับของก้องฟ้าไว้แต่ตรวจแล้วไม่ผ่านครับ
อ๋อก็ต้องรออีกครั้งหนึ่งเนาะว่ามันจะ
ครับ ครับ ตรวจแล้วไม่ผ่านเนี่ยลูกครับ
แต่ให้ลูกสวย
อ๋อ
ลูกเป็น น้องพิมพ์ พ่อเดียวกับตัวแม่ลูกอ่อนนะครับ
นี่นะ เหรอ อ๋อ
พ่อเขาสูงใหญ่
เป็นเพศ
เมียครับ
เพศเมียค่ะ
เป็นเพศเมียนะครับ แม่นี้ชื่อแม่
แม่สอนครับ
สอนทับ
ตอนนี้ทับก้องฟ้าไว้ครับเฮ้ยไม่ใช่ทับ
ก้องฟ้านะครับ
คลอดกล้องฟ้ามาแล้วทับคอ
อ๋อ
ไม่ใช่ ทับก้าวเจริญไว้ครับ
ก้าวเจริญ
คลอดแก้วฟ้าไว้
ตัวนั้นคือ
ลูกแก้วฟ้าครับ
แก้วฟ้าเนาะ
ครับ
อยู่ในท้องคือ
ก้าวเจริญครับ
ก้าวเจริญ
ก้าวเจริญนะครับ
มีใบมีหลอดครบครับ
มีใบมีหลอดนะครับนั่นก็มีใบมีหลอด
มีครับ
นี่
แม่สูง141
แล้วแม่นี้
แม่นี้ได้มาใหม่
อ๋อเพิ่งได้มาใหม่นะครับ
แม่นี้ 142ครับ
แม่นี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
แม่หงค่ะ
แม่หงนะครับ
หงลูก
แม่หง
แม่หงเนี่ยอันนี้ลูกเขาเนาะ
ครับ
เป็นเพศเมียนะครับ
ครับ
ท้องอยู่ไหมเนี่ย
ท้องว่างครับ
ท้องว่างอยู่
ครับ
โอ้โหแม่หงนี่สวยสวย
แม่นี้ได้มาใหม่
เหรอ
ครับ
อ่ะไปเดี๋ยวไปดูน้องเดี๋ยวจะ เวลาคลิปจะหมดก่อน นะครับนี่ก็คือน้องอะไรนะครับเนี่ย
อันนี้แม่ใบเตยค่ะ
แม่ใบเตยนะครับ
แม่ใบเตยน้องธันวาค่ะ
น้องธันวาเป็นลูกสาวของแม่ใบหยกที่ถ่าย142เมื่อกี้ครับ
อ๋อนี่คือลูกตัวไหนครับนี่เอ้ยพ่อ
พ่อเจ้าทองครับเป็นพ่อคุมฝูงของเพื่อนบ้านนี่ครับ
อ๋อ
อยู่ที่อุทัยเนี่ยครับ
เป็นพ่อเจ้า
พ่อสูงใหญ่มากครับ
พ่อสูงใหญ่นะครับชื่อทองเนาะ โอ้โหขายาวมากแล้วเป็นเพศเมียนะครับ
ครับ ครับเพศเมียผสมจริง
ลูกค่ะ
แม่ชื่ออะไรนะแม่ใบเตยนะครับ
แม่ใบเตยค่ะ
ครับ
แล้วแม่นี้ก็
แม่นี้ชื่อ
ต้นเงินค่ะ
ต้นเงินครับ
แม่ต้นชื่อต้นเงินนะครับ
ครับ
ท้องอยู่ไหม
ท้อง2 เดือนครับท้อง
ตัวนี้ท้อง 2 เดือน
โอเค
กับลูกของบิ๊กอุทัยครับ
อ๋อ
140 บวก
โอ้ทรงเขานี่สุดยอดเลย
เลี้ยงง่ายไม่มีตะพายก็จับ
เลี้ยงง่ายกินเก่งสะพาย
ครับ
ได้
ไม่มีเนี่ย
เอาละครับท่านผู้ชมครับสนใจก็ โทรมาที่เจ๊นะนะครับแล้วก็คุณพี่กิตนะครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ